สวัสดีครับ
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 <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยฮะเอ่อวันนี้นะครับเป็นคลิปฉลองฮาโลวีนแล้วกันนะครับ
สวัสดี
ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้ว
เย่
เกมพวกผีมันก็น่ากลัวไปบีมันไม่กล้าเล่นนะฮะ วันนี้ผมมากับ
อะไร ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> วันนี้ผมมากับทีมงานคุณภาพครับ คนแรกเลยฮะ ฮัทกระมองฮะ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียงนุ่มด้วยนะ
อืมเสียงหล่อมากเลยอ่ะ
<laughs> คนที่สองครับ รักฮะ รักรัก
สวัสดีครับ
อือหือ
อืม
ไม่รู้จะนุ่มไปไหน
<laughs>
<laughs>
<laughs> เออเรามีแค่สามคนเนาะ โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวแนะนำตัวเขาด้วย
โอเค โอเค แล้วก็บีวันนี้ให้บีเป็น killer นะครับ ผมสามคนเนี่ยจะ survivor นะฮะ เป็นคลิปต้อนรับฮาโลวีนแล้วกัน โอเคไหม
โอเค
พร้อมปะ
พร้อมมาก
เพื่อนเพื่อนพร้อมเพื่อนอ่ะ <laughs> เพื่อนเงียบมากเลย
พร้อมจะฆ่าแล้วครอบ
พร้อมนะจ้า
พร้อม
ตั้งใจ
พร้อมแล้วนะ
จะฆ่าแล้ว
สุด
โอเค ตามแผนนะ
กด
ตามแผนนะ
แผนอะไรวะ
<laughs> มากดกดกด
ทำแผนเลย
กดกด
ไปไปเจ็ดยับเออ
ๆผี
แผนของพวกแกไม่ได้ผลหรอก
ผีกระจอก
killer ตัวอะไรวะ เอาว่ะ ถึงก็ต้องใช้ของ
<laughs> ไม่รู้อะไร
<laughs> ใครใช้วะ
เออว่ามันใช้ของได้นี่หว่า
อันนี้ใครใช้วะ เฮ้ยลุงงี้ใช้ของให้หมดเออลุงงี้ใช้ของให้หมดไปเลยดีกว่านะ
อันนี้ค่าใช้ค่าใช้
เอาให้เต็มเอียดเลยอะเออ
เออ
อืม
อะไร
ไอ้ผี
เอาให้ผีเล่น
โหอย่าง
ร้องไห้เลย
ยาก
นี้ไงเก่งไงต้องใช้ของอ่ะ
เฮ้ยผีกระจอกไม่จำเป็น perk perk เดียวพอ
เออ perk เดียว
ที่เหลือเปลือง
ฮู้
โอเคนะตามแผนนะเพื่อนๆ
มาแล้ว
โอเค
เฮ้ยเจอใครวะเนี่ย
โอเค
ค่ำคืนอันเงียบงัน
โอ้โหครบเลยอย่างงี้ ไม่ต้องไปหาแล้ว
ไม่ต้องรวมแล้วแหละ
เออ
ค่ำคืนอันโหดร้าย
ใครวะ ใครวะไปไปไป
ตรงไหนให้ไหน
ผี
อยู่ในป่าลึก
ผีมันเล่นตัวอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน
เล่นไงวะ
ดูทรงน่าจะ แท็บมั้ง
เดี๋ยวก่อน เยสนี่เราดำสามเฮ้ยผีว้าว่ะเฮีย
โอ้
โอ้ยเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
ผี
เออผีว้าว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิงฟิงฟิง
สวัสดีทุกคน
ไหนวะ
ปิ๊งใช่ไหม
อยู่ไหนวะ
ไป
ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูก
มันอยู่ไหนวะ
ดีจ้า
โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างหลัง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 นู่น
อยู่ข้างหลังแสดงว่าแกอยู่ข้างหน้า
เออนู่นไหนวะน่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
อยู่ไหนวะ
มามามาตามมาตามมาตามมา
ไม่ต้องมาหลอกฉันรู้เป็นแผนของพวกแก
ไปไหนกันแล้ววะ
เดินไปเลย
เฮ้ยตามมาดิเออตามมาดิอะไรนี่
เอ้ากูหลง
เอา
เฮ้ย
ไหนวะอยู่ไหนกันอ่ะนี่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 ข้างหลังหลังฮัทหลังนี่นี่
เอา
เจอกันรถรถเมล์รถเมล์
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่เชื่อเว้ย
สายแปดสายแปด
อุ้ยฟิงว่ะฟิงว่ะฟิงว่ะ ไหนวะนี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่เฮ้ยมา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 โอ้ย ว้าไปไหนวะน่ะ แม่งใกล้ๆจะไม่เห็นเลย ไอ้รักมาดิรักมา
โอ้ย
ผีบ่นด้วยไหม
<laughs> ผีวาร์ปหาไม่เจอเนี่ยฮัทเนี่ยอยู่อยู่ตรงเนี้ยฮัท
เนี่ยแล้วเนี่ยอยู่อยู่บนบ้านเนี่ยอยู่บนบ้านเนี่ยหลอกผีก่อน
ไม่ต้องมาหลอก
อ๋อเห็นแล้ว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 
โอ้ถ้าอยู่ขึ้นมานี่จบเลยนะ
เฮ้ยใครอยู่ในบ้านวะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ออกมา
เดี๋ยว
มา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 
เดี๋ยวอยู่อยู่ไหนวะ
มามาเร็วเร็วหาที่หลบกันเร็ว
อ๋อกูเห็นละ
ออกมาไหนบอกอยู่ในบ้านไง
<laughs> เอาไอ้ฮัทไอ้รักหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ซ่อมเครื่องกันเหรอ
กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไหนวะ อุ้ย
เจอแล้วเจอแล้วหมอบก่อนหมอบ
เอาไอ้ฮัทหายแล้วมานี่มานี่
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เออมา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 
โอ้ย ไม่เห็นเงาเลย
พี่หัวร้อนไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงผีมาผีมา
เฮ้ยได้ยินเสียงฮือออก
อะไรกันอะ
เฮ้ยเสียงแถวเนี้ย
เฮ้ยมาเร็วดิทีมงานเร็ว ทีมงานมาเร็วทีมงานกูหาย
ไฟในกำมือมันร้อนมาก
ว้าว
หัวใจเต้นไม่หยุดเลยเนี่ย
กูเดินผ่านหน้านี่ยังไม่เจอ
มามามาไว้มาแล้วไว้ไว้ลงมาเลยลงมาเลย
เออเนี่ยเนี่ยมาอยู่เนี่ยอยู่นี่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยมามา
อืม
กูสุ่มไฟแล้วเนี่ย
หายไปแล้วอ่ะ
ขอดูบนที่สูงก่อน อยู่ไหนออกมา อยู่ไหน
เฮ้ยเห็นกูปะ
ไฟในกำมือมันร้อน
ไหนวะ
ไอ้ฮัทเห็นกูปะฮัท
เห็นดิเห็นดิ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาดูอะไรเนี่ยโคตรโกงเลยมาดูหน้าจออ่ะ
อยู่ตรงรถนะอยู่ตรงรถ
มาดูหน้าจออ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยดูหน้าจอด้วย
เฮ้ยอยู่แถวนี้อะดิ เอ้ารถอยู่เนี่ย
เฮ้ยใครไปไหนกันวะ
ผีหลงเนาะ
ดูดิโคตรเอ๋อผีอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่นี่
เอ้าเลย
เอาเห็น
เอาอยู่ไหนเนี่ยผีอ่ะ
เลยเลย เจอแล้วครับรอยเดิน
อ้าว ผีแล้ว
เฮ้ ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
กินน้ำเยอะ
เอาให้อยู่ข้างหลังนี่หว่า
ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ หวัดดีหวัดดี
ๆจ้าเอ๋ไปหนึ่ง
หนีไปหนีไปเดี๋ยวผีไว้ เดี๋ยวผีไว้หนีไปหนีไป
แชะ
เอาผีหาย
หามาที่ตรงแรกอะตอนแรกตอนแรก
ได้ยินเสียงใคร เข้ามาในนี้ได้ยังไง
หนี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 
อยู่ตรงไหนรักรักอยู่ไหนรัก
ที่ตอนแรกอะ
เอาให้ผีหัวร้อนเอาให้ผีหัวร้อน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผีตีไม่โดน
<laughs> ผีว่าวผีว่าว
โคตรกระจอก
เฮ้ยไม่ต้องมาหลอกล่ออ้าวหายไปแล้ว
แชมป์ว่าว
เนี่ยอยู่ที่เดิมเนี่ย
เอ้าเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวหิวให้ดิด้วย เอาพี่
เกมนี้มีผีเปล่าวะ
ไม่รู้ ไหนวะไอ้ฮัทไปไหนวะฮัท
นี่นี่อยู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 ่นี่
อย่าให้เป็นผีดิ
รวมปั่นแต่เครื่องไหม เออ ไอ้รักรักอยู่ไหนวะ อย่าให้มีผีงี้สักสิบสักสักสิบตัวนะเวลาไปเล่นอะไรเงี้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
ไม่วาร์ปแล้วเหนื่อย
เดินเล่นเล่นบอเดินเดินเดิน
รักเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้บึ้มนะรักจะได้เห็นว่าอยู่ไหนใช่ไหม
โอ
อืม
้
เดี๋ยววิ่งมานะวิ่งมานะ รอบึ้มรอบึ้ม
ออกมาฉันบอกให้แกออกมา
เออรักเลยตบตบตบ
ออกมา
ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
แวบแล้วเนี่ย
ไอ้รักมาไอ้รักมาไอ้รัก
ออกมา
ผีไหนวะ ผีเปิดตู้
ผีเปิดตู้อยู่
ผีมาแล้วมาแล้ว
อยู่อยู่ตู้ใต้ดินตู้ใต้ดิน
ไปไหนแล้ววะเอ้า โอ้คนมาคนไอ้ฮัท
เอา
อะไรวะ
ไอ้ฮัทข้างหลังเออคนอยู่ผีคนอยู่เฉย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  เฮ้ย เฮ้ย
เห็นมังกรมาล่ะ
มีมังกรด้วยอ่ะ
มัน
อ้าวเลยมาไหนเนี่ย
มันเห็นมังกรน่ะข้างหลังน่ะเห็นไหมล่ะ
เร็วรักเห็นยังรัก
ไม่น่าเล่นตัวนี้เลย
ไหนวะ
เสื้อคุณมีมังกรน่ะเห็นไหมล่ะ
มันมาอยู่ใกล้อ่ะตีมแล้วมันวาร์ปอยู่อ่ะ
ก็วาร์ปสั้นๆดิ
นี่สรุป
ได้ไหม
หลอกผีหรือหลอกกูเนี่ย
เฮ้ยเห็นใครวิ่งแถวเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ดังแจ๊
หวัดดี
เอ้ย
หวัดดี เอาหวัดดี
เอ้ย
ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาจริงมั้ง
ไปไหนละ
หลุดเฉย ไปช่วยหน่อยเว้ย หลุดแล้วเนี่ย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลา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 
รักช่วยหน่อยรักช่วยหน่อยเร็วดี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  เฮ้ยผีมาว่ะ
เอาให้ผีมา
หวัดดี
เฮ้ยรักรักมาช่วยดิ
เอาฟันไม่
เฮ้ย
รักรักมาอยู่ดีเร็วรักอยู่ดีเอออยู่อยู่
โดน
โอ้
ฟันไม้อีก
โธ่ผีกระจอก
บอกเลยโอ้
ไม่เคยเล่นพยาบาลอ่ะ
รอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมา
โอ้ยดังแจ๊
เดี๋ยวพี่ไว้เดี๋ยวพี่ไว้
เอ้ยขวางทางไว้เนี่ย
หวัดดีอ้าวหลบในตู้ใครหลบในตู้
โอ้ย
ใครหลบในตู้ใครหลบในตู้
เอาไปไหนวะ
อยู่ข้างหลังข้างหลังใครอะใครเดินผ่านอะข้างหลัง
เหรอ ไอ้ผีวะว่ะโอ๊ยไปเจอผีแล้ว
อ้าว อ้าว
ผี
โอ้โห
อ้าวเมื่อกี้อยู่แถวเนี้ย มันต้องอยู่แถวเนี้ย
มองไม่เห็นเฉยเลย
มันต้องอยู่แถวเนี้ย
ผีแม่งตาถั่ว
มันต้องอยู่แถวเนี้ย
ตอนตอนหน้าต่อตา
มันต้องอยู่แถวเนี้ย
ना चाहूं सोना चांदी, ना चाहूं हीरा मोती।
ไอ้ฮัทเห็นใช่ไหม
เฮ้ย
เออ วิ่งไปหาผีดีกว่า
ว่าไม่ได้
ผีหลงเฮ้ยผีบ้า เอ้าผีไม่เห็นเหรอ
อ้าว
เฮ้ยผีขึ้นมาได้ไงอ่ะผีโกงเอ้า เอ้า
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
อยู่บนบ้าน
อยู่
อยู่บนบ้านขึ้นมาเลย
ฝึกวาร์ปแป๊บหนึ่ง
อยู่
วาร์ปสั้นวาร์ปยาว เหนื่อยเหมือนกัน
อุ้ยอย่างนี้เปลืองแบตนะเนี่ย
ทำไมวะ
มีแบตด้วยเหรอ
เล่นเนี่ยโคตรเปลืองไฟเลยใครเจอฆาตกรอย่างนี้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆ ตอนวาร์ปพอดีเลยอะ
ไม่เห็นอีกยังไม่เห็นอีก
ไม่ซ่อมเครื่องวะ
<laughs>
มันต้องอยู่แถวเนี้ยเขานั่งขำกันอะ
ท้องแข็งอะ
พังไปซะ
ทีมงานมาเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงข้างๆบ้านเลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
รอบๆบ้าน
เจอแล้ว
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้ว
เฮ้ยมามา
มองมาบนบ้านนะมองมาบนบ้าน
เดี๋ยวขอขึ้นเขาแป๊บ
เขาอีกแล้ว
ฮัทยืนอยู่ตรงนี้กันนะ
อืม
อีกาจะขึ้นมาวะ
กูเห็นละ
ไหนอยู่ไหนออกมาแน่จริงออกมา
เนี่ยเห็นเห็นกันตรงๆเลยเนี่ย
นี่ซ่อมเสร็จไปนานแล้วเนี่ย
แป๊บนึงขอดูก่อน
โอ้ยนี่ออกไปตั้งนานแล้ว
ไหน อยู่ไหน
เนี่ยอยู่บนบ้านน่ะเดินมาดิ
อุ้ย
นี่เรามาเครื่องนี้ด้วยไหม
อยู่ไหน
โอ้โห
ไม่เห็นอีกเหรอ
อยู่กันเป็นแบบว่า
ยังไม่เห็นอีกเหรอ
มาชมวิวกันเหรอ
เจอเปล่า
เฮ้ยมาดู
อยู่ข้างบ้าน
โบกมือบ๊ายบายไม่ได้อีกาขึ้น
มาเลยมาแล้วเฮ้ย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 
เหนื่อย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  อาจจะอะไร
ไอ้
เดเอามาดิ
มาเด้มาเด้
เอามาดิ
อย่างกับชมมวยคู่เอก
ไปทางนี้ก็ได้
มาเด้มาเด้
มองอยู่บนบ้านเนี่ย
เห็นทุกมุมมอง
ว้าวว่ะว้าวว่ะว้าวว่ะ
เอา เอา
หาไม่เจอ
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบน
อยู่ข้างบน ขึ้นไม่ได้ ขึ้นมันก็ลง ก็อยู่ตรงนั้นไปนะ
โอเค
ขึ้นไปหาโอ้ยขึ้นไม่ใช่ทางนี้
โคตรอ่ะจริงๆเลย
อ้าว
บล็อกผีเปล่า
เฮ้ย
ใครมาซ่อมพังอยู่นั่นแหละ
ผีเห็นว่ะ ผีเห็นว่ะแต่ผีไม่ขึ้น
นั่นอยู่ไหนกันวะ
อีกาอีกาคือ
เกมบันเทิงว่ะผีอยู่ไหนวะผีดูผีดิ ผีอยู่ไหนวะ ผีมาผีมาผีมาลงลง
ผีไม่ขึ้นเนี่ย
บล็อกกูทำไม
เอ้า ผีวับลง
ผีวาร์ปลง ผีวาร์ปลงซะงั้นนะ
วับขึ้นไม่ได้เหรอทำไมวับได้แค่ลงวะ ออกมา ขึ้นไม่ได้นั่นแหละ
เฮ้ยมาแล้ว
มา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 อันนี้มาจริงเอ้า
เอ้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
พี่พี่วับเลยพี่วับเลยขึ้นมาขึ้นมา พี่วับ
โอ๊ ย
พี่วับเลยอะเอาอะ
เดี๋ยววับสั้นๆก่อน วับ
อีกามันขึ้น
โอ
สั้น้
ย
เฮ้ยพี่วับเลย
แป๊บนึงเดินเล่นให้อีกาหายก่อน
ๆออกมา
มาดิ มาดิวับได้ก็วับดิ วับได้ก็วับดิ อุ้ยอุ้ยทำไมผีไม่วับวะ
อ้าวไม่ตายเหรอ
ทีเดียวจะตายเลยเหรอ
ออกมา บอกให้ออกมา
ไปดีกว่าวะ
ออกมา
เฮ้ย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 ผีได้ผีได้
อ้าว ไอ้จ้าอ้าว
เอาเฮ้ย
หาไม่เจอ
เฮ้ยเจอผี
ไม่โดน
เฮ้ยกูไปซ่อมเครื่องกันดีกว่าปะ
กูกดออกเลยได้ปะเนี่ยหรือว่าชนะแล้วเนี่ย
โอ๊ย ซ่อมไม่เสร็จสักทีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่ซ่อมกัน นี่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 
นี่นี่เดินเดินมาเดินขึ้นมา
เอ้ย ผีแม่งวนอยู่ผีวนอยู่แถวนั่นแหละเอ้ยนี่เอ้าทำไมกู
ดูดิ จะเดินเล่นกันทำไมเนี่ย
เออ มาว่ะผีมาว่ะผีว้าว่ะเฮ้ยก้มเนี่ยเออผี
ผีอยู่นู่นผีอยู่นู่นผีอยู่นู่น ผีนู่นอยู่นู่น
อ้าวซ่อมได้เครื่องนึงแล้วเหรอ
ยัง
ได้ยินเสียง รู้นะอยู่แถวเนี้ย
แป๊บนึงไปหาอะไรสนุกสนุกก่อน
เออควันแต่ เห็นแต่
อุ้ย
เฮ้ยมันก็รู้ตัวดีเงี้ย
เออ
มาว่ะผีมาผีว่าว ผีว่าว
เอ้าไปเครื่อง ไปเครื่องไหนวะผีอะ
ผีมาเครื่องนี้แล้วผีก็หายไปแล้วเว้ย
ผีไม่ได้ผีไม่ได้
ต้องแอบอยู่แถวเนี้ยแหละ
โอ้ยได้กล่องพยาบาล เฮ้ยได้ยินเสียงใครทำอะไรวะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เสียงอยู่ข้างๆนะเนี่ย อยู่ไหนวะ
ผีมาวะมาวะ เฮ้ยผีมาผีมา
เอ้ยยังอยู่นี่อยู่ไปแล้วเพิ่งไปเพิ่งไป
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหอย่างว่าวอ่ะ
ตกใจ เอาเลย
โคตรกาก
โอ้ยตัววาร์ปนี่มันวาร์ปเลยอ่ะ
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปอีกเครื่องหนึ่งก็ครบแล้วดิ
อะไรสีเครื่องอยู่ไม่ใช่เหรอใครมาถอนเสาอะไรแถวนี้ เสาไหน
ฮัทฮัทไปไล่เปิดหน่อยดีกว่าไป
อืม
หาเสาไม่เจอถอนอยู่ตรงเนี้ย ถอนเสาอยู่ตรงเนี้ยหาไม่เจอ ผีไปแล้วผีไปแล้ว เฮ้ยประตูเปิดได้แล้ว
<laughs> โคตรกระจอกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตกใจ
ประตูเปิดแล้วนะประตูเปิดแล้วนะ
พี่หาไม่เจอ เปิดประตูแบบนึง ประตูรอ เฮ้ยใครเปิดประตูอยู่วะ เฮ้ยประตูเปิดแล้วบานหนึ่งนี่มา
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ ผีแม่งไร้ร่องรอยว่ะ
สไลด์ไป
ผีไร้ร่องรอยว่ะ ผีมา
อุ้ยมาแล้วผีมาแล้ว
ผีมา เร็วเร็วเร็ว
เรียกเขาเหรอ เรียกฉันเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ละ ไอ้ละ
เอ้าเอ้าเอ้า
ไอ้ละ ผีตัวนี้ฮะเอ้า
เอ้าเอ้า
ไปดีกว่ามั้ง เริ่มเริ่มปวดหัวแล้วหัวเราะจนปวดหัว ฮัดมาฮัดมา
ใครโดดเล่นอยู่เนี่ย
อุ้ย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  ไปกันแล้วเหรอ
โดน ยังตีไม่ได้อีกเหรอ
อุ้ยอุ้ยประตูโดนปิด
โอ้ยเมื่อกี้เฉียวตูดไปนิดเดียวเอง
อุ้ยผีมาอุ้ย พออันนี้มากๆแม่งกั้นว่ะ ใครเอาข้ามหน้าต่างวะนะอุ้ยอุ้ย
นึกว่าสวนสนุกนะเนี่ย
เฮ้ยขอจับหน่อย เฮ้ยอีก
วิ่งผ่านได้ยังไม่ตีเลย
มันวาร์ปอยู่อะ
อุ้ยตีโดน
แกแกหัวร้อนแล้วนะเว้ยใครเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละ
สงสารผีว่ะ
ไปดีกว่ามั้ง
ออกมาเหอะออกมาเหอะพ่อแม่ให้อภัยแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวจับ
พ่อแม่ให้อภัยแล้วออก
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
มาเหอะ ออกมาเหอะพ่อแม่ให้อภัยแล้ว
ชิบหาย ชิบหายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนชน
ออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลยออกเลยออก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 
ช่วยกูด้วย
ไปดีกว่า
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างเมื่อกี้ทำอะไรบ้าง ฮะเพื่อนเล่นเหรอ
เคลียร์กันเอง
เพื่อนเล่นเหรอ
เออ โอ้ โอ้
มาแกล้งฉันทำไม
เรื่องนี้รักจะไม่ยุ่ง
โอ้ยแม่งทิ้งกูเลย
ตายไปซะ ในที่สุดนะครับทุกคนทีมบีขอเสียงหน่อย
เออ
ตายไป
ฮา ฮามากอ่ะ
เย้
โอ้ยยังฮาโอ้ยปวดหัวขำแบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากอ่ะ โอเค Halloween ปี สองพันสิบหก โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ Halloween ปีนี้ ขอให้มีความสุขนะ เอ้ย